แล้วโจก็มาถึงด่านสุดท้ายนะคะกาแล็กตัสค่ะ
กาแล็กตัส ในที่สุดฉันก็ถึงสุดยอดแห่งด่านนี้กาแล็กตัส มัน
ดูมือนะคะ ดูมือรัวรัวรัวกล้ามขึ้นเป็นมันๆแล้วค่ะ ใครเล่นเกมนี้นี่ถือว่าต้องแข็งแรงมากๆนะคะเนี่ย เพราะว่ามันโกงระดับสุดยอดค่ะ ขอบอก แต่ละตัวไม่มีสะทกสะท้านเลยนะคะ ไม่เลย
เฮ้ย กาแล็กตัส
มาแล้ว
สุดยอดครับใครผ่านได้ก็สุดยอด
เป็นไงคะความรู้สึกตอนนี้
สุดๆโคตรดีใจแต่กูจะตายแล้ว
กล้ามแขนอ่อนล้าแล้วนะคะ ตอนนี้แขนอ่อนล้าเลยค่ะ โดนไปหนึ่งดอกค่ะ
ไม่มีใครปาดได้ครับผมเกมตั้งมาขี้โกงสุดๆครับ
ไม่สะทกสะท้าน กระโดดยังไงก็สู้ไม่ได้นะคะ มันกระทืบทีเดียวตายเลยนะคะ
เกมตั้งมาขี้โกงสุดๆครับผมดูนิ้วดีดปุ๊บก็กระเด็นแล้ว
ดีดนิ้วเดียวนะคะ ดีดนิ้วเดียวนะคะ ดูนะคะ ดีดนิ้วเดียวค่ะ ดีดนิ้วเดียว
โอ้โห
เอาตามันอ่ะ ต้องกระโดดถึงตามันอ่ะ กระโดดให้ถึงอ่ะ โอ้โห ไม่มี
เฮ้ย
โอ้โห ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย
ถึงแล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย
ใกล้แล้ว
โอ
โอ้้ยโอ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 ้ย โอ้ยโอ้ยกระโดด กระโดดหนี โอ้ยนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เร็ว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  เอาเลยละโอ้ย อันนี้เป็นหลักฐานนะคะ ว่ามันโกงโคตรๆเลยนะคะ เย้ ผ่านแล้ว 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 ผ่านแล้ว
สุดยอด
เกมที่เล่นมาประมาณ1 ปีนะคะ เกมนี้ เล่นมา1 ปี
การเล็กตัดตายเข้า
เล่นมา 1 ปีนะคะ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดค่ะ เกมนี้ควรจะเผาทิ้งได้แล้ว เพราะว่า น็อกเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงคะความรู้สึกคนน็อกคนแรกของเกมนี้
น็อกแล้วครับผมยอมแล้ว ภูมิใจมาก
save แล้ว save แล้ว เล่นต่อได้ Unlimited
คือเล่นมานานมากวันนี้บอกตรง
เล่นมากี่ปีแล้วคะ เล่นมาปีนึงแล้วนะคะ
เต็มที่ครับปีนึงเต็ม
จะปีนึงก็คือเดือนมีนาเดือนเมษายนนี้ก็คือปีนึงพอดี ดู
การเล็กตัดครับผมล้มทั้งยืนครับ
ดูนะคะ ดูตอนจบเอ็นของมัน
สุดยอด
อ่ะจบแบบนี้นะคะ จบง่ายๆ จบง่ายๆนะคะ
เหนื่อยมาก
แล้วอาทิตย์หน้ามันก็จะเพิ่มเลเวลยากขึ้นเรื่อยๆ
ยากกว่าเดิม เราล้มกันแล็กตัดได้นะครับผม
ล้มได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สุดยอด เอาความรู้สึก
สุดยอด โคตรดีใจ ใครว่าปัญญาอ่อนก็ปัญญาอ่อนแต่ลองมาเล่นแล้วหยอดเล่นเอง ก็จะรู้
โอ้